มันน้อยมากผมอยากให้ตั้ง ที่ผ่านมาครับมันน้อยมากอยากให้มีรายจ่ายเกิดขึ้นกับชาวสวน แล้วก็กับอาสาทุกท่านที่ออกมาช่วยกันดูแลช้างป่าที่เข้ามาในพื้นที่ทุกพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินของอาสาที่เฝ้าระวังตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าเนี่ยครับซึ่งผมประสบปัญหามาเจ็ดแปดปีครับ ไม่มีภาครัฐออกมาเยียวยาดูแลครับที่ผ่านมาครับ ได้เงินจากชาวบ้านกับเงินบริจาคคนละสิบยี่สิบนะครับมันเป็นค่าน้ำดื่ม พักหลังก็มีท่านสสจารึกครับได้ช่วยบริหารในเรื่องจัดการเรื่องน้ำดื่มเรื่องอาหารในยามค่ำคืนของอาสาครับ แล้วก็ท่านสารวัตรต๊อกท่านธนพัฒน์กิติวงศาครับที่ร่วมช่วยกันแล้วก็สสทั้งสามท่านของจันทบุรีเราช่วยเหลืออาสาในพื้นที่ ในเรื่องของชาวบ้านนะครับที่ผลกระทบจากความ เดือดร้อนครับของช้างที่ทำลายพืชสวนไร่นาเนี่ยอยากให้ มีกฎมีระเบียบมีข้อกฎหมายดูแลรองรับผลเสียหายมันตกไร่ละพันกว่าบาทผมว่ามันน้อยค่ามากครับกับ มูลค่าทุกวันนี้ครับ มูลค่าทุกวันนี้ทุเรียนหนึ่งต้นเนี่ย มัน หลายหมื่นครับกับการเสียหายที่เกิดขึ้นชาวบ้านนี่หมดเลยครับบางสวน มีอยู่ห้าต้นทุกช้างทำลายหมดเลยคืนเดียว ปลูกมากว่าจะได้โตขนาดนี้มีผลผลิตคิดจะจะมีกินมีใช้แต่ว่าถูกช้างทำลาย ทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายชีวิตครับในที่ผ่านมาก็ขอ อ่าเรียนนำเสนอในเรื่องแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเป็นข้อเสนอที่ดีครับครับเชิญเลยครับครับ
ครับ กับผมนายเดชจินโนรส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่อง ก็อยู่กับช้างเหมือนกัน นะครับ ต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการ โดยเฉพาะท่านสสต้นมาเป็นประธานนะครับ ผมเนี่ยเป็นน้องชายแม่เขาอยู่กันมาตั้งแต่ช้างยังไม่มีเลยสักตัว นะครับ นี่ผมจะพูดถึงปีสามเจ็ดเนี่ยที่ผมเข้ามาเป็นนายกหลังจากเอ่อตอนที่ผมเป็นกำนันช้างก็ไม่มี นะครับ ผมจะเอาเนื้อๆนะฮะลูกบ้านผมเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดมาเนี่ยนะ ตายถึงแปดคน ไอ้ไอ้พืชไร่เสียหายอีกไม่ไม่พูดถึงเป็นร้อยล้านนะครับ นะครับ ก็ ทางทหารทาง รัฐบาลทางผู้ว่ามาแต่ละคนท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ท่านก็มาแก้ปัญหา แต่ยิ่งแก้มันเหมือนยังยิ่งเยอะ สมัยก่อนผู้ว่าเกรียงเดชมาเนี่ย ก็มีการเถียงกันที่ ปวาที่ขุนซ่อง ว่าเอาช้างมาปล่อย เป่าไม้ก็บอกช้างป่า ทีนี้ก็เถียงกันในที่ประชุมเนี่ยผมก็เลยบอกไม่ต้องเถียงกันนะเราแก้ไข ปัญหาว่าให้ช้างกับคนอยู่ด้วยกันได้ก็หยุดผมก็ไม่พูดว่าช้างปล่อยไม่ใช่ผมนะลูกบ้าน เออ ป่าไม้ก็ไม่ได้บอกว่า ช้างป่านะครับคือช้างมันเกิดเองมันก็แก้กันไปแก้กันมาก็แก้อย่างเงี้ยคุณครูก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ลูกบ้านผมตายปีละคนตั้งปีห้าเจ็ดมาเนี่ยแปดคนแล้ว พูดต่อจากท่านสสก็ น้องคนเมื่อกี้ นะครับ การเยียวยา น้อยมากนะครับ ชีวิตคนนะทั้งชีวิต บางทีภาครัฐเนี่ย ก็ช่วยนะ แต่ช่วยนิดหน่อยนะ ทางผมเลยต้อง ตั้งชมรม หมอเวชเพื่อช้างป่า เอานายกเฉลิมพลศักดิ์คำเป็นประธาน แล้วก็ประสานกับทางชายแดนกรุ๊ป นะครับ ถ้าคนตายให้ศพละห้าหมื่นบาท นะก็ยังค่อยชั่วหน่อยต่อมาก็มัน มันก็ไม่ ไม่พออยู่นั่นแหละ ทางอำเภอตั้ง ชมรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าทอดประปา นะครับ ให้อีกห้าหมื่นถ้าเสียชีวิต ถ้าบาดเจ็บหรือว่าขาแข้งหักเนี่ย ไม่ตายเนี่ยดูดุลพินิจ นะครับ มา ต่อมาประเด็นที่สองคือภาครัฐนะครับผมอยากให้แก้ ข้อระเบียบข้อบังคับ การเยียวยาของพืชไร่ นะครับ ปัจจุบันนี้ให้ทุเรียนต้น เท่าไหร่ สามสี่พัน ไม่ถึงเนี่ย พันหกร้อยเก้าสิบ ต่อไร่ไม่ใช่ต่อต้นนะ นะครับเมื่อก่อนนั้นมันสำปะหลังเนี่ย ให้แค่ไร่ละพันกว่าบาทที่จริง ที่จริงก็ไร่หมื่นกว่า นะครับสามหมื่นสี่หมื่นผมอยากให้แก้ตัวนี้ นะครับให้เขาสักไร่ละสองหมื่นอย่างมันสำปะหลังสับปะรดเนี่ย นะครับแต่มันสำปะหลังแปดปี ก็ก็ลดหลั่นไปอันนี้ผมพูดทุกเวทีแหละค่าชดเชยให้ชาวบ้าน ก็ แต่ละหน่วยงานมาก็รับฟังผู้ที่เกี่ยวข้องรับฟังแล้วจะแก้ให้ วันหนึ่งท่านประยุทธ์เออไม่ใช่ท่านหรือ เมามาประชุมที่ท่านเป็น เลขามูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัด นะครับ ท่านมาประชุม แล้วท่านก็เอาเช็คมาให้ยายคนหนึ่งนะ ข้าวของก็เสียหายเป็นแสนน่ะให้เขาไปเจ็ดพัน นะครับ เขาจะฉีกเช็คทิ้ง ร้องไห้ นะครับ ท่านประธานนั่นก็ร้องไห้เขาไปด้วยบอกระเบียบก็ให้แค่นี้ นะครับ ไม่รู้จะช่วยยังไงที่ผมเอาเอกสารให้ท่าน ท่านประธานนะครับนั่นท่านดูอันนี้ของเฉพาะของคุณซ่องนะเนี่ยเรื่องจริงของแท้ๆเลย นะครับจนกระทั่งถึงปีหกสี่เนี่ย วันที่หนึ่ง มกรากระทืบคนตายไปคน ปีใหม่นึกว่าวันเนี้ยปีใหม่ผมจะต้องออกไปเอ่อไม่ไปงานศพไม่ไปงานอัปมงคลเป็นเรื่องที่ดีเช้ามาก็โทรมาแล้ว ตาย ช่างกระทืบตายไปคนหมู่สิบขุนซ่อง ท่านผู้ว่ายังไปเป็นประธานท่านสสจารุก็ไป พอวันที่หกมกราแค่หกวันเองท่านประธาน กระทืบพระ ตายเอ้ยไม่ใช่มรณภาพไปหนึ่งองค์ เนี่ย นะครับ ช้างเนี่ยจริงๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะสรุปว่ามันน่ารัก นะ เวลานี้อยู่ในอ่างหางแมวเนี่ย ประมาณห้าหกสิบตัวออกทุกคืนถามนั่นท่านนายอำเภอแก่ง ท่านธีรศักดิ์ถนนเครื่องเนี่ยท่านก็นั่งอยู่นี่ ออกทุกคืนนะครับ แต่มันไม่ออกทำร้ายคนเพราะว่ามันถ้าเป็นช้างฝูงเนี่ยมันน่ารักนะเด็กที่ไปโรงเรียนหรือว่าไปงานศพอะไรเนี่ยผมไปงานศพกลับบ้านถึงไม่ได้ เดี๋ยวออกมาขวางทางก็ไม่ทำร้ายคนหรอก เด็กห้าขวบ เขาเรียนอยู่คลองโป่งอยู่ก็หลวงพ่อคนนั้นแหละ ผ่านไปว่าโอ้แม่เป็นช่างทำเราไปผูกแม่โอ้โหสวนสัตว์เนาะแม่เนาะ เนี่ย ที่จริงแล้วมันน่ารักแต่ถ้าเรามีการป้องกันให้ดีแก้ไขให้ดีเนี่ยผมว่าอยู่ด้วยกันได้ นะครับ แก้ไขยังไง รั้วเราทำแล้วคูเราทำแล้ว ปลูกไผ่อุทยานต้องปลูกไผ่ก็ปลูกแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมจะเสนอแก้ไขเนี่ยเราลงมาแก้ไขจริงๆนะครับท่านประธาน
ท่านนายกท่านนายกเดชครับท่านนายกเดชขออนุญาตนิดครับที่ท่านบอกว่าห้าหกสิบตัวเนี่ยตอนนี้อ่างปากแก่ใช่ไหม
อ่างหางแมวอ่างหางแมวขุดซ่องหมู่สิบสี่หมู่
อ่างหางแมวตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะท่านนะ
นั่นนั่นแล้วมันมาที่ไหนท่านสส
ข้อมูลข้อมูลผมเนี่ยข้อมูลผมเนี่ยตอนนี้เอ่อน่าจะเป็นโรงเรียนคลองคกริมอ่างหางแมว
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสสฟังคุณซ่องก่อนเดี๋ยวฟังลุกเดี๋ยวเราไปกัน
ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าอ่างหางแมวมีห้าสิบแล้วก็
นะครับ เอาเอาสสผมจะสรุปแล้ว ผมรู้ว่ามีกี่ตัวถามอุทยานเนี่ยเจ้าที่อยู่อยู่ทางนั้นทั้งแข็งเราเนี่ยเป็นร้อยๆนะครับคือการแก้ไขปัญหาเนี่ยถ้าแก้จริงๆนะครับ ไอ้ตรงที่ภูเราตั้งภูแล้วไอ้พืชของ ของชาวบ้านเนี่ย ทำถนนไปเลยครับบดอัดแน่นไปเลยหรือว่าลาดยางไม่ลาดยางไม่ลงก็ประมาณห้าร้อยเอ้ยห้าล้าน นะครับปีนทำสักยี่สิบโลยี่สิบโลเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีด้วยและช้างมันจะไม่ออกมาหรอกนะครับช้างออกมาที่ทำลายข้าวของแล้วแล้วก็กระทืบคนเนี่ย ช้างหงุดหงิด ช้างตกมันปีนจะหนีสัก ตัวสองตัวไอ้ตัวสองตัวเนี่ยหลุดได้หกตัวคนนะครับนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ย้อนไปถึงการเยียวยา ถ้าตังไม่มีรัฐไม่มีตังเอามาให้อบต นะครับ อบตจะจ่ายให้ นะครับขอให้แก้ระเบียบที่อบตแล้วกันให้อบตจ่ายคนนี้ตอนนี้ตอนนี้ นะครับ ขอบคุณครับ อ่าท่านสส
ขอบคุณมากครับท่านนายกครับก็ผมคิดว่าหลายหลายแนวทางเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วก็กรรมการชุดนี้ทำอยู่แล้วแล้วก็เรื่องการแก้ระเบียบในส่วนต่างๆผมเองก็เสริมนิดนึงจะได้จะได้สบายใจนะครับว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะเชิญทางรองอธิบดีกรมอุทยานท่านประกิตมานะครับว่า มันมีกองทุนของกรมเนี่ยอยู่สามกองทุน ด้านหนึ่งคือด้านอุทยานนะครับด้านหนึ่งด้านสัตว์ป่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องพันธุ์พืชทีนี้เนี่ยระเบียบของเงินกองทุนเนี่ยเงินมันไหลเข้าไม่เท่ากัน สัตว์ป่ากับพันธุ์พืชแน่นอนไม่มีอะไรครับอุทยานประมาณเป็นพันล้านครับ ผมก็คิดว่ามันข้ามเงินใช้ข้ามกันไปไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ก็คุยกับท่านอธิบดีธัญญาเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วแล้วบอกว่าจะขอให้ท่านแก้ระเบียบส่วนนี้อย่างน้อยกรมอุทยานเอาเงินสะสมที่เขามีอยู่เนี่ยนอกจากท้องถิ่นที่ท่านนายกบอกเนี่ยนะครับว่าท้องถิ่นหลายๆที่ทุกที่เลยครับอยากจะให้เอาเงินภาษีที่เขาเก็บในท้องถิ่นหรือถูกจัดสรรมาจากส่วนกลางเนี่ย ใช้เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในในส่วนนี้ได้ด้วยตรงนี้เนี่ยเห็นตรงกันเดี๋ยวผมก็จะเร่งนะครับให้อนุกฎหมายแล้วก็กรรมการทุกท่านเนี่ยบางทีอาจจะมอบคุณหมอเป็นเจ้าภาพก็ได้ครับว่าจุดนี้เราเร่งแก้ระเบียบให้โดยเร็ว ให้ท้องถิ่นเอื้อกับการ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันสูญเสียเนี่ยนะครับจะได้บรรเทาความรู้สึกแต่ว่าเราคงเห็นตรงกันว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เยียวยาขึ้นถูกไหมครับ เราคงเน้นป้องกันก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้แนวทางที่ดีกับกรรมาธิการแต่ยืนยันครับว่าพวกเราตั้งใจทำอยู่นะครับวันนี้มาเก็บข้อมูลด้วยขอบคุณท่านนายกเดชนะครับเดี๋ยวคาดว่าท่านไม่มีรอบเดียวแน่นอนจากที่รู้จักท่านมาตั้งแต่เด็กนะครับเดี๋ยวท่านอาจจะมีอีกหลายรอบก็ซึ่งดีนะฮะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราให้ท่านอื่นครับยกมือได้เลยครับท่านสจสมยศเมื่อกี้ยกมือป่ะครับ
พูดพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วนะครับโอเคครับมีท่านอื่นไหมครับ เชิญเลยครับท่านครับท่านท่านมานะชนะสิทธิ์ครับเชิญครับ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อโทษทีครับผมไม่ได้ใส่แว่นโทษที
ครับ ครับผมอนงค์สมคิดนะที่ปรึกษากรรมาธิการนะ ผมได้ประชุมกับท่านเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาที่สภา ผมก็มีเขียนนะครับเพิ่มเติมเรื่องโครงการแห่งหางแมวโมเดลแก้ปัญหาช้างป่านะ โดยจัดการร่วมประชุมรับฟังข้อคิดเห็นระหว่าง ป่ารอยต่อตะวันออกและตะวันตก ผมจึงได้มีข้อคิดเห็นเป็นตัวอย่างดังนี้ในกรณีที่จะสร้างรั้วกันช้างนั้น เสาต้องรอมาตรฐานขนาดใหญ่เท่าการไฟฟ้าในตัวเสาจะต้องมีลวดแบบมาตรฐานเดียวกับการไฟฟ้าใช้และต้องมีมอปมาตรฐานอุตสาหกรรมครับ รับรองและขุดหลุมต้องใช้รถเจาะขุดหลุมแบบรถไฟฟ้าลึกเมตรห้าสิบเซน เสายาวประมาณหกเมตรนะอยู่บนพื้นดินเนี่ยสี่เมตรห้าสิบเซนเนี่ยพ้นแน่ๆต้องมีถนนเพื่อตรวจการและ ให้ปลูกต้นยูคาลิปตัส หรือต้น สีเสียดเย็ดที่ชี้แจงไปแล้วคราวแล้วฮะมาสิบหรือยี่สิบแถวนะนี่ยูคาลิปเนี่ยสิบปีสิบห้าปีจะต้นใหญ่มากแข็งแรงนะแข็งแรงนะครับ ช้างจะหักไม่ได้นะครับ สลับฟันปลาห่างกันหนึ่งเมตรรางน้ำต้องวางท่อน้ำนะ ลูกฝนน้ำจะไหลลอดท่อนี่ปัจจุบันที่ทราบเนี่ยปรากฏว่ารางน้ำดินกลบไว้ฝนตกน้ำก็แทงไปหมดนะ สำหรับพื้นที่ตำบลพวาและตำบลขุนซ่อง ที่ท่านนายกได้รายงานไปเมื่อสักครู่นะ ปัจจุบันมีช้างอาศัยอยู่สามอ่าง วันที่ ผมกล่าวไปสอบถามผู้ใหญ่ประยงนะนายกเดชมีสามสามฝูงนะในอ่างหางแมวนะประมาณร้อยตัวไปสอบเวียนสอบถามอ่างหางแมวมาแล้วนะครับ แล้วก็ ปลาแกดนี่ประมาณแปดสิบตัว แล้วก็พวาใหญ่สองฝูง นะประมาณร้อยตัวแล้วกระจัดกระจายเนี่ยทั่วแก่งหางแมวเนี่ย ทั้งเขาวงท่านนายกสุทัศน์ก็มาด้านโน้น และกระจายอยู่ทั่วไปด้านเขาทับทลายเนี่ยหลายที่นะประมาณไม่น้อยสองร้อยห้าสิบตัวณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นภาคประชาชนเห็นควรว่าควรจะจัดตั้ง สวนสัตว์ป่าแห่งชาติจังหวัดจันทบุรีสร้างกำแพงบาริเออร์หาสัตว์ป่านานาชนิดมาเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์สร้างสวนพฤกษศาสตร์นะครับ นำไม้ป่าในประเทศ มาปลูกรวมถึงสมุนไพรนานาชนิด โดยอ่างประแกและอ่างพวาใหญ่มีภูเขากั้นกลาง ให้สูบน้ำจากอ่างน้ำวางท่อขนาดใหญ่ส่งขึ้นบนภูเขาทำอ่างน้ำบนภูเขาเพื่อทำน้ำตกเทียมนะครับ ภูเขาติดกับติดกันเป็นภูเขาดิน ไม่สูงชันในอนาคตนักนักท่องเที่ยวชมอ่างน้ำสองอ่างมีสวนสัตว์มีป่าไม้นานาพันธุ์มีกล้วยไม้มีสมุนไพรจะต้องมีแปลงปลูกอาหารช้างกันซอยเป็นแปลงเช่นมีที่ดิน สองพัน ไร่อาจจะซอยสิบแปลงนะตัดทีละแปลงแล้วให้กินทีละแปลงถ้าไปกินแปลงเดียวมันก็ตายหมดนะช้างย่ำหมดนะครับ เป็นอาหารช้างสิบชุด
จากความเห็นที่ร่างขึ้นถึงนี้ขอให้คณะกรรมาธิการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นหนึ่งคณะประกอบด้วย หนึ่ง ผู้แทนกระทรวงมหาดไทย สอง ผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สาม ผู้แทนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สี่ ผู้แทนกระทรวงกลาโหมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อเสนอครม.จัดสรรงบประมาณที่เรียนเพื่อมาโปรดพิจารณารายละเอียด เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวในแนวทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนขอแสดงความนับถือนายณรงค์สมคิดครับขอบคุณครับ
ครับจริงๆอานงเนี่ยต้องเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์นะอันเนี้ย แต่ว่าความรู้ท่านเนี่ยเป็นท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับแล้วก็ควรจะเป็นรัฐมนตรีครับผมดูแล้วนะครับ ก็ผมเห็นด้วยครับแนวทางแบบนี้ครับที่เราต้องการนะครับเราช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ส่วนอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างทางเนี่ยพวกเราไปช่วยกันแก้นะครับไม่เป็นไรมีท่านอื่นไหมครับเชิญเลยนะครับ
ผมอยากเพิ่มเติมนิดแผนที่วาดไปแล้วครับเดี๋ยวท่าน
ครับ
ประธานเดี๋ยวเอาไปให้ฮะ
ครับได้ครับอ่ามีใช้ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้อาได้พูดถึง
ผมไม่ได้กำหนดนะแล้วแต่
ไม่ได้กำหนดเอาพื้นที่ที่มันเหมาะสมถูกไหมฮะ
ครับครับแล้วครับ
โอเค ครับท่านอื่นเชิญเลยครับเปิดกว้างเลยนะครับไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับในทุกมิติครับไม่ไม่มีผิดมีถูกครับตรงนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลแล้วพวกเราไปช่วยกันนะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับท่านครับ
เรียนท่านประธานกรรม กรรมาธิการและคณะกรรมการ และผู้ร่วมประชุมทุกท่านผมนายธนวัฒน์เกษรนายอำเภอบ่อไร่ นะครับเนี่ยอำเภอบ่อไร่ก็มีช้างอยู่ประมาณหกสิบตัว ประมาณหกสิบตัว จริงๆแล้วเนี่ย เป็น พื้นที่อำเภอสุดท้ายที่มีช้างในภาคตะวันออก นะ สิ่งที่ทาง อำเภอ นะต้องการก็คืออยากให้มีหน่วยที่รับผิดชอบเรื่องช้าง ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายของประเทศไทยที่มีช้างอยู่ในภาคตะวันออกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ เพราะทุกวันนี้เป็นงานฝากอยู่กับอุทยานน้ำตกคลองแก้ว นะครับซึ่งซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณในการดำเนินการ ทั้งปีก็จะมีงบมาจัดให้ หกหมื่น บาท ช้างหกสิบตัว หกหมื่น บาท มันถูกกว่าเลี้ยงสุนัขพันธุ์ ดีๆ เยอะ นะฮะ สองก็คือผมเห็นด้วยกับท่าน ที่ปรึกษา นะในเรื่องของการฝังชิป ตอนนี้ฝังชิปเนี่ยผมอยากให้ฝังในส่วนของแต่ละหัวหน้าฝูง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ ชุดเฝ้าระวัง ต้องการก็คือความเคลื่อนไหวของช้าง ไม่ใช่ว่าไปเฝ้ากันทุกคืนทุกวันแล้วช้างไปทางไหนก็ไม่รู้ นะครับ สามก็คือ ในส่วนของการ ที่เราจะอนุรักษ์ช้างเนี่ย ผมว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือต้องดูพื้นที่ สำหรับช้าง พื้นที่สำหรับช้าง
กรรมาธิการ
นะครับเพราะว่า
เลย
ถ้าเกิดช้าง
สอนทุกคนที่ปรึกษาไปครบเลยรวมทั้งกรรมาธิการที่ปรึกษาน่าจะประมาณสิบห้าคน
นะฮะมีพื้นที่ในการหากิน น้อย
น่ารัก
จากยังไงก็แล้วแต่คือผลักดันช้างไปอยู่ในป่าไปอยู่ในเขตอุทยาน
อ๋อนี่ที่
คงเป็นไปไม่ได้
หลังพิภาพ พิภาพที่อยู่ในกระดานพาดเกาะกัน
นะครับ แล้วก็ควรหา
แต่มันจะไม่เสียหาย
ผมว่าควรจะมีการ
ดีแล้วที่ไม่เจอ
วางแนวกั้นช้างให้อย่างชัดเจนในทุกพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างกับคน ทำร้ายกัน ในสิ่งที่ว่า ผมจะพูดอยู่เสมอว่า ช้างป่ากับคนไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ครับ นะเพราะว่า สังเกตเห็นในช่วงช่วง ตกมัน ยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็เกิดการ ทำร้ายกันระหว่างคนกับช้างแล้วก็ไม่พ้นที่ว่าคนก็ต้องเสียชีวิตผมอยู่มา ก็มีผู้เสียชีวิตไปห้าราย นะครับช้างตายสองตัวช้างเกิดสิบกว่าตัว นะมันเป็น ปัญหาที่ ถ้าถามแล้วอำเภอบ่อไร่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่หนักสำหรับอำเภออื่นแต่เป็นอำเภอที่มีปัญหาเรื่องช้างเป็นอำเภอสุดท้ายของภาคตะวันออก จึงนะอยากจะฝากท่านในเรื่องของผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆไม่ใช่เป็นงานฝากไว้กับทางอุทยาน และให้เจ้าหน้าที่อุทยานมาดำเนินการด้วยงบประมาณที่ไม่มีการผูกพันระหว่างตัวช้างครับผมครับ
ขอบคุณมากครับครับท่านนายอำเภอครับผมขอท่านทางจังหวัดตราดอย่างนี้ได้ไหมครับเนื่องจากจังหวัดตราดเนี่ยไม่มีพื้นที่ ติดต่อกับป่ารอยต่อห้าจังหวัดเพราะฉะนั้นปัญหามันค่อนข้างเฉพาะตัวมากแล้วผมดูแล้วเนี่ยผมดูด้วยตัวเองนะครับว่าจังหวัดตราดเนี่ยติดต่อกับอาณาเขตของกัมพูชาเนี่ยมหาศาลเลย ตรงเกาะกงเนี่ยใหญ่กว่าป่ารอยต่อ สามสี่ เท่าครับดูจากพื้นที่ทางแผนที่ทางอากาศเพราะฉะนั้นโอกาสในอนาคตมันมีโอกาสที่จะมีช้างหลุดรอดเข้ามาอีกหรือทวีความรุนแรงตามธรรมชาตินะครับผมขออย่างนี้ได้ไหมครับท่านรองผู้ว่าตราดทางหน่วยงานผู้แทนจังหวัดตราดเนี่ยเนื่องจากปัญหาของท่านเป็นปัญหาเฉพาะตัวถ้าอาจจะคุยกันภายในก่อนว่าท่านอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยทำยังไงแนวทางที่กรรมาธิการเสนอเป็นข้อสรุปในวันนี้หรือในวันหน้าก็ตามเช่นมีคูคันกั้นช้างมีกำแพงมีป่าเศรษฐกิจมีสวนสัตว์ จำกัดอยู่เนี่ยท่านอยากได้แบบนั้นหรือไม่นะครับเพราะบางทีการเสนอในภาพรวมมากๆเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดและไม่สอดคล้องกับบริบทที่ท่านมีอยู่เนี่ยท่านก็บอกพวกเรามาดีไหมครับท่านเป็นผมขอบคุณท่านนายอำเภอมากเพราะท่านนายอำเภอกล้าพูดเป็นคนแรกที่ผมสัมผัสมาในช่วง สามสี่ ครั้งหลังเนี่ยว่าเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็บอกตรงๆเลยว่าช้างอยู่ร่วมกับคนไม่ได้นะครับผมเองเนี่ยเข้าไปในป่าขี้ช้างผมก็ขี้หัวตดหายนะครับนะครับไม่ต้องไม่ต้องเห็นตัวนะครับก็ผมขอบคุณมากที่พูดสะท้อนความเป็นจริงแต่ในขณะเดียวกันไม่ผิดโอกาสฝ่ายอนุรักษ์นะครับเขามีเหตุผลของเขาแล้วก็ทุกฝ่ายต้องมีจุดยืนร่วมกันแต่เราจะหายังไงให้มันสมดุลแค่นั้นเองนะครับเชิญฝ่ายต่อไปครับอาจารย์แสงเดือนใช่ไหมครับ อ๋อครับท่านคุณหมอท่านท่านยุคนครับเชิญครับท่านสส
ครับกราบเรียนท่านประธาน และ ท่านรองผู้ว่าตลอดไปถึง ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมยุคลชนวัฒน์ปัญญา ก็วันนี้ก็มีข้อเสนอ มาอยู่ประมาณสัก ห้าประเด็น ด้วยกัน และสำคัญที่สุดทั้งห้าประเด็นนี้นะครับจากประสบการณ์ ที่อยู่ในพื้นที่ช้างนะครับ คือ การจัดการปัญหาความ ขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง นี่คือประเด็นที่เราพูดถึงกันนะครับ ความขัด ขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง ข้อที่หนึ่งคือ ประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่า เดี๋ยวคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาช้างป่าจะได้ขยายความ ข้อที่สองคือ การศึกษา บุกรุก ทำลายป่า กล่าวคือ ชุมชนที่ห่างไกล ความเจริญหรือป่าสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นที่อยู่ ที่อาศัยของช้าง เดี๋ยวคณะกรรมาธิการขยายต่อ ข้อที่สาม ปัญหาปัจจัย การขยายถนน ท้องถิ่น มีส่วนสำคัญ ในการมีส่วนร่วมที่สำคัญยิ่ง นี่คือคณะกรรมาธิการขยายความต่อว่า ทำไมที่เราต้องขยายถนนในพื้นที่เหล่านั้นทำไมช้างลงมานะครับ ข้อที่สี่ ปัจจัยด้านการเพิ่มจำนวนช้างป่า รวมถึงประกาศใช้พระราชบัญญัติการควบคุมกำเนิดช้าง เราจะทำอย่างไรมีหลายท่านที่กล่าวขานถึงว่าต้องฝังชิปต้องคุมกำเนิดนี่เราจะขยายต่อ นะครับข้อที่ห้า ปัจจัยการเปลี่ยนแปลง ภูมิอากาศ มีผลกระทบสภาพอากาศและความสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติ เห็นไหมครับ นี่คือข้อตรงนี้เราต้องขยายความต่อ แนวทางการแก้ไข ที่เรามีคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาช้างป่า ตลอดถึงการเยียวยาที่ผมได้อ่าน สามสี่หัวข้อตรงนี้ว่าเรามีการเยียวยาประชาชน ที่มีผลกระทบการเสียชีวิต ตลอดไปถึงครอบครัวมีหลายท่านที่นำเสนอมันพร้อมอยู่แล้วในนี้เรามีกองทุนด้วยนะครับ ต่างๆร่วมกันร่างการพิจารณาวันนี้จะออกเป็นรูปเป็นร่างเรื่องกองทุน การช่วยเหลือ ตลอดไปถึงการศึกษาระยะยาว ที่เราจะพูดต่อไปว่าเราต้องร่างเป็นกฎหมายไหมตรงนี้ท่านเลขาท่านประธาน คณะกรรมาธิการวิสามัญท่านได้คิดครบ วงจรอยู่แล้วนะครับ เพื่อป้องกันการและ ผมขอเสนอ กว้างลงไป มีหลายท่านที่พูดไปก่อนที่ผมเข้าน้ำพูดว่าเราจะต้องมี อ่าง หรือสระน้ำ หาพื้นที่ให้กับช้างป่า สมัยก่อน ช้างไม่เคยลงมาเพ่นพ่าน เพราะ เขาไปอยู่ที่ป่า มีอาหารมีแหล่งอาหารมีอ่าง ให้เขาได้อยู่ บน ป่าสมบูรณ์ของเขาแต่ทำไมแต่ทำไมล่ะที่ป่าช่วงนี้ต้องลงมา อยู่กับ สร้างปัญหาให้กับพี่น้องเรา คือตรงนี้แนวทางการแก้ไข เราต้องคิดและรอบคอบว่าเราจะต้องแก้ปัญหาได้อย่างไรโดยที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาวันนี้ก็ต้อง คิดตรงนี้ผมคิดว่าท่านคิดแล้วแหละจะต้องทำอย่างไรนะครับปัญหาเหล่านี้ มันไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศเราอย่างเดียวอินเดียก็เกิด เนปาลก็เกิด นะครับหลายประเทศเกิด เลยต้องบอกว่า นี่คือการแก้ไขปัญหาเขาก็คล้ายๆเราคิดทุกคนแต่เราจะทำอย่างไรบ้านเราให้ ช้างขึ้นไปอยู่ บนป่าเหมือนเดิมให้ได้ก็มีหลายท่านคิดแล้วว่าต้องสร้างแหล่งอาหารต้องมีอ่างให้กับเขา สุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญ พื้นที่ คุ้มครองอย่างมีเอกภาพ พื้นที่นั้นต้องมีเอกภาพคือ แผนการจัดการนำไปสู่ความร่วมมือ ร่วมมือนะครับ ไม่ใช่ว่ามีอาสา เฝ้าระวังอย่างเดียว ทุกภาคส่วน ต้องร่วมมือร่วมกัน ไม่ว่าประชาชน ไม่ว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งสิ้น และแผนการจัดการอีกแผนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความร่วมมือ พัฒนาคุณภาพชีวิต ของประชาชนที่จะต้องพึ่งพิง แหล่ง ทรัพยากรธรรมชาติ จากพื้นที่คุ้มครอง ทั้งหมดที่ผมกล่าวนี้ อยากจะเรียนบอกกับทุกภาคส่วนทุกทุกท่านว่า ต้องทำบนพื้นฐานข้อเท็จจริง ทั้งสิ้น ที่ท่านประธานได้ เปิดหัวประเด็นว่าที่ทั้งหมดนี้ตัวเลขไม่ตรงกันเลย แต่วันนี้เราต้องทำพื้นฐานเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริง